อันนี้ผมถามโดยรวมเลยว่าทุกเรื่องที่อาจารย์เบียร์โดนอยู่ตอนเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่มันลุมล้อมอยู่ตอนเนี้ยมันสามารถทำให้ร่วงก็ได้ หรือว่าอาจจะรอดไปได้ อาจารย์ปู่คิดว่าอาจารย์ปู่เนี่ยลุ้นให้อาจารย์เบียร์เนี่ยร่วงไปเลย หรือว่าให้อาจารย์เบียร์รอดไปเผยธรรมต่อ
รอดไปเลยครับ รอดเพราะอะไรรู้ไหม
ผมอยากรู้
คดีของอาจารย์เบียร์4ข้อหาจะรอดเพราะอะไร1ละหุโทษดูหมิ่น นะครับซึ่งยอมความไม่ได้มาตรา393ตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ติดคุกนะครับแต่เสียค่าปรับนะครับอันนี้ดูหมิ่นนะครับ กฎหมายมาตราหมิ่นประมาทมีด้วยกัน3มาตรามาตรา393มาตรา326มาตรา328ระดับชั้นอัตราโทษต่างกัน นะครับอัตราโทษ5ปีอัตราโทษ 1-2 ปีอัตราโทษ1ปีถึง6เดือนเนี่ยครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรื่องเกี่ยวกับหมิ่นพระเถระนะครับพระเถระเนี่ยบอกว่าไม่เอาความอาจารย์เบียร์ถูกต้องไหม แต่กฎหมายเดินต่อครับ กฎหมายจะเดินต่อเพราะคดีมาตรา393ไม่สามารถยอมความและถอนฟ้องได้ครับ นี่ครับตัวนี้ฮะ